สวัสดีพี่น้องประชาชนอยู่ผมช่องหกล้อเมืองช้างนะครับ ทำอะไรงั้น โอ้ คุยตะลุ่ม
ไหน
วันนี้มีสาวมาปอกส้มโอให้กินนะคะ
เหรอ
อืม
น่ารักเลย หมดแล้ว
ว่าได้กินอย่างป้อนด้วยนะ
ไม่
ทางไปบอกก็จะประมาณนี้นะพี่น้องนะ
อุ้ย
อะไร
สวยมากเลย เออ โอ้
ขึ้นรถมาทีไร ทีไร เขียเต็มตลอดเลย
ไม่ได้กินดูดิหวานไหม อืม
มาด้วยความฝุ่นตลบอบอวน น้องเขียวนะฮะน้องเขียว แล้ว ไหนหวานไหม
หวาน
ไหนลองชิมดูสิ ลองกินดูสิ
มันให้ชิมใช่ไหม
ชิม
มันชิมใช่ไหม
เอา ส้มโอก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ส้มโอนี่ก็ได้มาจาก
การขโมย
ไม่ได้ซื้อนะคะไม่ได้ซื้อนะครับอันนี้ขโมยจากที่เทนะ
ต่อไปก็ห้าร้อย วันนี้ไม่เหลือ
ตอนเก็บตอนเก็บบอกว่าไม่กิน เนี่ยตอนเก็บบอกว่าไม่กิน
เอามันหวานเนาะ หวานมากเลยอ่ะเองก็บอกให้เขาไปขโมยด้วยสิ
หายใครวะ มาครบเลยเนาะ
เออครบแล้ว
อ๋อตุ๊กตาไงท้องหมดเลย ไม่มีควันนะครับมาร์คทูนี่ครับ เป็นเครื่องเบาๆครับ ยี่สิบปีแล้วครับ ควันไม่มีเลยครับ โลกจะบางๆหน่อยนะ ซีลกระบอกรั่วนะครับไม่มี เวลาว่างเปลี่ยนเลยครับ งานตลอดครับ ขี้เรตรงซีลกระบอกรั่วนะครับ น้ำมันไหลดำหมดเลยครับ บูมอาร์ม เอส เค ศูนย์ สี่ นะครับ ตัวนี้ อ่าเต็มแล้ว ตาถามอะไรมาจากไหน บอกว่าขโมยจากที่ที
ไม่ใส่อ่ะ
<laughs> นี่ขนาดบอกว่าไม่กินนะเนี่ย
เออไม่อุ้ยขโมยอีกได้ไหมอ่ะ
ดูเปลือกสิ โอ้โห
ฮะ เองเองกล้าขโมยอีกไหม
กล้า
จริงอ่ะ <laughs> เออ
อืม
อะไรอย่างนี้วะทำไมเองกล้ามาเอง
เอพาสาวมานั่งรถนะครับ พี่น้อง
เออ
วันนี้นะ
ใส่ไม่ดี
พาสาวมานั่งรถนะครับ อกหักนะ กิ๊กมีชู้ ยิ้มหน่อยสิ ไหน ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยเร็ว
อืม
ป้อนหน่อยวะ ด้วยปะ อืม เอาคำใหญ่ๆขนาดนั้นเนี่ย
แต่เม็ดแบบเล็กมากเลยอ่ะ
สมโอไรเมล็ดหรือเปล่า
เออ
ไปทีไกลมากเลยนะพี่น้องนะ
กลิ่นโลชั่น กลิ่นโลชั่น
อืม พวกไหนวะ
ฮะข้างล่างข้างล่างสุด
อันนี้ก็ขุดอยู่บ้าน บ้านอะไรนะ
ธรรมระ
ธรรมระ ตำบลอะไร
ตำบลสำโรง
บ้า
ตำบลลำดวน
ไม่ใช่
ตำบล
ธรรมระน่าจะตำบลตรำดม
เหรอ
ตำบลตรำดม
มีด้วยเหรอ
มี
นี่ไงเนี่ยเนี่ยรุ่นอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะ
ที่เขาพูดเมื่อกี้อะ
ไทเกอร์
เออ
เดี๋ยวเจอกันที่บอครับ โรงเรียน โรงเรียนอะไร
ดูนะพี่
อืม
คิดถึงอ่ะคิดถึงเด็กๆเด็กในสังกัดอ่ะ เอาตากล้องทำไมทำหน้าบูดหน้าบึ้งอย่างเงี้ย ไหนครูนั่นวะ
ถึงที่เทแล้วนะพี่น้อง นี่ครับทางเข้าที่เทก็จะแบบ
แบบส้มโออ่ะ
เอ้ย ขโมยส้มโอไม่ได้แล้ว
เออว่ะ
เดี๋ยวนี้นะครับต้นส้มโอที่ขโมยนะ ไม่ได้ซื้อนะครับ
หวานมาก อร่อยด้วยลูกใกล้ๆไม่เก็บ
ซื้อ ซื้อกล้องมาหน่อย
โห
กี่เที่ยววะ
เยอะเยอะมากเลย
ยี่สิบ ยี่สิบหกคันโอ้ห้าคัน ห้าสี่ยี่สิบคนละสี่
ฮะ
กี่เที่ยว
ยี่สิบเที่ยว
ได้กี่เที่ยวแล้ว
ได้ ได้เจ็ดแปดแล้ว
เจ็ดเลย
สามสี่ห้าหก
ไม่เสร็จแล้วนะวันนี้วิ่งไกล
ได้แปด
เสร็จไหมวันนี้
ฮะ
วันนี้เสร็จไหม
อีกอีกสิบสองอ่ะ
สิบสองเที่ยว
มาทันทัน
ขอส้มโอได้ไหม
ได้หรอ ถ้าเองขอแสดงว่าเองแบบขโมยไปแล้วเองงานรู้ว่าหวาน
ขอเลย
ขอทำไมอ่ะ โอ๊ย
เอง
อะไร โอ้ยเองอ่ะถ้าเองอ่ะถ้าเองขออ่ะแสดงว่าเองอ่ะเก็บไปแล้วแล้วเองรู้ว่าหวานเนี่ยเองเนี่ยกิ่งใกล้ๆอ่ะทำไมเองไม่เก็บนู่นน่ะนู่นน่ะเห็นไหมไอ้สุกอ่ะเออโหถ้าเองเก็บอันสุกกูเองแบบหวานมากเลยอ่ะเขาเชื่อเลย
เออ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องหกล้อเมืองช้างด้วยนะครับ